สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็ได้เอาการงานมานำเสนอมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าครับผม ขั้นตอนการวิธีการไล่สีทองครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม พี่น้องเคยเบิ่งเคยผ่านสร้างเงินสร้างทองมาก็อาจจะเข้าใจเนาะครับ พี่น้องที่บ่เคยเห็นก็เบิ่ง เบิ่งเป็น เป็นวิชาเป็นความรู้นะครับ ก็เบิ่งแล้วก็ซอยหนุนซอยหยังกดติดตามให้แหน่เด้อครับพี่น้อง ได้เอาการงานวิชาชีพแต่ละบุคคลแต่ละบ่คือกันเนาะครับ ของผมก็แบบนี้ก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นที่งานที่ลำบากครับผม งานสร้างทองหลอมโบราณเป็นงานที่ออกการคือกันครับผม ถ้าบ่บ่รักจริงก็เฮ็ดบ่ได้เนาะครับ บางเที่ยก็ตาลิตนเจ้าของครับผม ซื้องานมาบางเที่ยก็ได้ บางเที่ยก็ขาดทุนเนาะครับเนาะ มันเป็นสิ่งที่อ่าน <coughs> บ่ขาดครับผม ขอโทษครับ ต้องขึ้นอยู่กับดวงคือกันนะครับเนาะ อาชีพช่างทองเราก็นำมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหละครับก็ฝากเบิ่งแยงแหน่ครับ ถ้าพ้อก็ชม เบิ่งชมให้แหน่ครับ มีหยังก็คอมเมนต์ถามได้เนาะครับเนาะ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันครับจะได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดถ่ายคลิปถ่ายหยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ กำลังหัดทำคลิปใหม่ครับ ได้หยังก็ถ่ายลงมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตัดต่อตัดหยังก็บ่ทันเป็นฝากพี่น้องเบิ่งแยงแหน่ครับเด้อ สุผู้สุคนเห็นแล้วก็ชมกดติดตามให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ หาสิ่งดีๆมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เบิ่งนำนำกันเนาะครับ ครับผมก็บ่มีหยังหลายครับ เนี่ยมันละลายแล้วเราก็เขี่ยสิ่งสกปรกออกที่มันลอยข้างหน้าครับผมออกมาไล่ไปอยู่เรื่อยๆพู้นล่ะครับผมครับขอบคุณครับ